เทอมสองแล้วเนี่ยนะคะบางบางโรงเรียนก็จะมีการสอบในเรื่องของคำนามในชั้นน้องๆปห้าปหกมสี่อะไรเงี้ยเป็นต้นค่ะ ถือว่าเป็นการทบทวนละกันนะอะลองดูซิว่าเราจะตอบกันทั้งถูกกี่ข้อนะจ๊ะ มาเรามาอ่านข้อความพร้อมๆกันค่ะ หนุมานทศกัณฐ์พระรามนางสีดา คือตัวละครหลักในเรื่องของรามเกียรติ์ที่นักเรียนไทยควรรู้จักรามเกียรติ์เป็นวรรณคดีอะสำคัญเรื่องหนึ่งของไทย โดยมีเขาจากวรรณคดีอินเดีย นอกจากนี้ยังมีวรรณคดีอีกหลายเรื่องที่นักเรียนต้องเรียนในวิชาภาษาไทย ข้อใดเป็นคำสามัญนาม สามัญนามคือแบบไม่ได้เฉพาะเจาะจงอะค่ะนะคะคำตอบคือมีหลายคนมีหลายสิ่งในโลกนี้ คำตอบคือนักเรียนค่ะ ไม่ได้เจาะจงไงว่าคือใคร นั่นเองค่ะ เลยตอบนักเรียน ต่อมาค่ะ มาดูข้อที่สามนะคะ ข้อที่สองครูขอข้ามนะคะ เอ่อคำนามนะคะ ข้อใดไม่ได้ทำหน้าที่ขยายคำนามด้วยกัน ก็คือวรรณคดีนั่นเองค่ะ เพราะว่าวรรณคดีคือหลักๆเลยถูกไหมล่ะนะคะ เป็นคำนามนั้นอินเดียมาขยายคำว่าวรรณคดี เป็นวรรณคดีอินเดียนั่นเอง ตอบคำว่าวรรณคดีนะ ข้อนี้ค่ะ ต่อมาข้อที่สี่นะคะ เขาถามว่าการไฟฟ้าเตรียมประกาศภาวะฉุกเฉินพลังงาน เนื่องจากไทยต้องเผชิญปัญหาใหญ่จากการซ่อมแท่นขุดเจาะของพม่า ซึ่งจะทำให้แก๊สพลังงานหายไปจากระบบกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านลูกบาศก์ฟุต คำนามข้อใดต่างจากพวกแน่นอนค่ะ น้องๆสังเกตดีๆนะคะ เป็นคำนาม สามัญนาม สามัญ อีกอันนึงเป็นอาการนาม ครูบอกอย่างนี้ค่ะ มีคำว่าการมีความนำหน้า แน่นอนตามด้วยคำกริยา คำว่าการนะคะ คือการซ่อมนะ การซ่อมเป็นอาการนาม ส่วนการไฟฟ้า พลังงาน ภาวะฉุกเฉิน เป็นคำนามค่ะ ข้อใดนะคะ มีคำนามที่ทำที่ขยายประธานในประโยคนะ ขยายประธานในประโยคนะคะ คำนามขยายประธานในประโยคนะคะ นะ น้องๆเจอไหม นี่ไง คำว่าอากาศค่ะ ขยายประธาน ครูอาจจะพูดผิดหรือเปล่านะ คำนามที่ทำที่ขยายประธาน แน่นอนค่ะ คำว่าอากาศ ใช่ไหม เป็นคำนามที่ขยายประธานในประโยคก็คือคำว่าทหาร ทหารอากาศค่ะ ยึดเครื่องบินรบของเพื่อนบ้าน อากาศเป็นคำนามขยายประธานที่ใช้คำว่าทหารนั่นเองค่ะ เลยตอบข้อกอไก่นะ ทหารอากาศยึดเครื่องบินรบของเพื่อนบ้าน เรามาต่อข้อที่หกค่ะ ข้อใด เออ ทั้งหมดเนี่ยถือว่าเป็นการทบทวนที่จะสอบเข้ามหนึ่งก็ได้นะคะ รวมถึงสอบเข้ามสี่ มีอยู่แล้วนะ ข้อใดมีคำนามที่ทำหน้าที่ขยายกรรมในประโยคค่ะ ขยายกรรมในประโยคนะคะ keyword นะ ขยายกรรมในประโยคนะ ก็คืออะไรเอ่ย ร้านนี้มีขายข้าวขาหมูค่ะ ขายข้าว ข้าวเป็นกรรมนะคะ ขาหมูเป็นคำนามที่ขยายกรรมอีกทีหนึ่งนะคะ นะ ขาหมูขยายข้าวอะค่ะ นะ ข้าวเป็นกรรมในประโยคค่ะ เพราะว่าร้านนี้มีขายข้าวนะคะ ขาหมูนั่นเอง ต่อไปมาดูข้อที่เจ็ดค่ะ ทุเรียนหมอนทองค่ะ มีราคาแพงมาก ข้อใดถูกต้องนั่นเองค่ะ แน่นอน ทุเรียนเป็นประธานของประโยคค่ะ นะ นี่คือถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะ ทุเรียนเป็นประธานของประโยค ถูกไหมนะคะ เลยตอบข้อนี้เลยนะ ข้อที่แปดค่ะ พร้อมกันนะคะ กลุ่มผู้ชุมนุมเรียกร้องให้รัฐบาลแก้ปัญหาให้เกษตรกรไทย ประโยคข้างต้นมีคำนามทั้งหมดกี่คำ คำนามนะคะ พร้อมครูนะ มีคำว่ากลุ่มผู้ชุมนุม ขออนุญาตเป็นขีดเส้นใต้ไหม กลุ่มผู้ชุมนุม รัฐบาลและก็เกษตรกรไทยนะคะ คำนามนะจ๊ะ มีกลุ่มชุมนุม รัฐบาลปัญหาด้วย เกษตรกรไทยด้วย ทั้งหมดมีสี่คำค่ะ ต่อไปคำนามข้อใดเป็นสามัญนาม ไม่ได้เจาะจงเลย แน่นอนค่ะ คือการโรงแรมนะ ส่วนอื่นๆน่ะ การสมรส การอุปสมบท การสัญจรเป็นอาการนามหมดเลย เพราะตามด้วยคำกริยา ข้อที่สิบ ข้อใดมีสมุหนาม กลุ่มก้อน กองอยู่ข้างหน้า แน่นอนค่ะ ตอบกอไก่โดยทันที กองทุเรียนหมอนทอง โอเคค่ะ จากตรงนี้นะคะ ฟรีไปหนึ่งข้อ มีทั้งหมดเก้าข้อค่ะ น้องๆตอบได้กี่ข้อ พิมพ์คอมเมนต์หน่อยนะ เออ วัดผลตัวเองแหละนะคะ ไม่ต้องอายใคร เออ ไม่ต้องอายใครนะ ฝึกนะ ฝึกทบทวน หรือว่า เอ๊ะ ครูนะอยากให้สอนเรื่องนี้ ทักมาได้ เออ ไม่ใช่ทักมาได้ คอมเมนต์มาได้